มันเขียนว่า30วินาทีหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยว โอ้โหเต็ม
Sort of pain you caused a permanent stain which
สวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยววันนี้พี่นิวจะพาทุกคนเข้าไปเล่นแมปนี้กันชื่อว่าแมปหนีเท้านั่นเองนะคะทำไมเราต้องมาหนีเท้าด้วยมันคืออะไรกันแน่บอกก่อนนะคะว่าแมปนี้เป็นแมปใหม่นะคะดูจากการกดไลค์นะทุกคนนะยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นเท่าไหร่ดูจากภาพหน้าปกเกมนะมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่ที่รู้คือมันชื่อว่าแมปหนีเท้านะคะไปเราไปเล่นกันดีกว่าเอาแหละตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมปเลยนะทุกคนนะก็มาดูกันนะจ๊ะว่ามันยังไงเนี่ยเราก็จะมาเจอกับ NPC อยู่คนหนึ่งนะคะมันบอกว่าให้เราคุยกับเขานะอ่ะลองคุยดูบอกว่าสวัสดีฉันชื่อว่าแลลี่งั้นเราก็มาถามเขาดีกว่าว่าเขาเป็นใครนะอ่ะพี่นิวก็ถามว่าคุณเป็นใครแล้วแลลี่ก็ตอบว่าก็ฉันแลลี่ไงอ้าวก็รู้ว่าชื่อแลลี่แต่อยากรู้ว่าเป็นใครเราเดี๋ยวลองถามคำถามอื่นดูนะถามว่าฉันอยู่ที่ไหนอ่ะมาดูกันนะคะแลลี่ก็บอกว่าฉันไม่รู้เหมือนกันมันดูเหมือนเขาวงกตโอเคลาก่อนแลลี่นายไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเราเลยเดี๋ยวนะพอเรามาเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือประตูทางออกแต่ว่ามันถูกปิดตายไว้อ่ะไปทุกคนออกไปจากตรงนี้ดีกว่าจะบอกว่าถ้าเกิดเราเดินออกจากตรงนี้แล้วเราจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปมันดูเป็นเขาวงกตจริงด้วยทุกคนตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไรนี่เดี๋ยวโอ้โหอย่าบอกนะว่านั่นคือไอตัวเท้าเหม็นน่าใช่ทุกคนนะเอ๊ะเราเดินมาเจออะไรอะเหมือนเดินมาเจอรูปภาพใครก็ไม่รู้อะอุ้ยเก็บไว้ได้ด้วยไหนดูซิขอดูโฉมหน้าหน่อยเอ๊ะนี่มันหน้าตาเหมือนแลลี่นี่หรือยังไงก็ไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนละกันไปหรือยังไงไอตัวเท้าอะโอเคไปกันต่อนะคะดูเหมือนกับว่าเราต้องทำการไขปริศนานะทุกคนนะแล้วก็เดินมาเจอประตูสีฟ้าแต่ว่าประตูมันถูกล็อกอยู่ทำยังไงล่ะเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันซ้ายขวาซ้ายเอาไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยจะมาอีกปะเนี่ยไอตัวนั้นเนี่ยน่ากลัวชะมัดอ้าวเดินมาเจอประตูสีแดงอีกกุญแจก็ไม่มีมาแล้วไอตัวเท้าไอตัวเท้าเหม็นโอ้ my god โอ้โหตัวใหญ่ซะด้วยมันตัวอะไรกันครับนั่นเราต้องไปทำการหากุญแจแน่ๆเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เราไม่เจอกุญแจสักดอกเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเข้ามาในนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้อะสวิตช์เหรอ อ้าว อะไรอ้าว เดี๋ยวนะมาเจอสวิตช์เฉยอ๋อเหมือนกับว่าเราต้องทำการหาสวิตช์ทั้งหมด5สวิตช์นะคะประตูทางออกจะถูกเปิดออกแล้วตอนนี้เราเจอ1สวิตช์แล้วเป็นความโชคดีมากเลยเนี่ยที่เดินมาเจอเฉยงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปหากุญแจก่อนดีกว่าไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอกุญแจแล้วกุญแจสีแดงโอ้โหเจอสีแดงเลยมาดูกันเอ๊ะดูเหมือนกับว่าเราผ่านประตูสีแดงมานี่งั้นเราต้องกลับไปที่ประตูสีแดงกันดีกว่ามาแล้วไอตัวเท้าเหม็นโอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่นายเดินรอบแมปเลยนี่ไงล่ะให้มันเดินผ่านไปก่อนโอเคผ่านไปเลยผ่านไปไม่ต้องตามมานะไปก่อนนะนายไม่เห็นแล้วหรอกพี่นิวจำได้ว่าประตูสีแดงมันอยู่แถวๆนี้นะรู้สึกว่าต้องเดินไปทางขวาใช่ทางนี้แหละจำได้นะทุกคนนะใช่ไหมมาลุ้นกันเฮ้ยใช่โอเคไปไขเข้าไปแล้วอุ๊ยอะไรอะแล้วเราก็มาเจอกับ NPC นะคะอ่ะเราก็ทำการคลิกเพื่อแชทนะคะขอบคุณที่ถ่ายรูปฉัน อ๋อใช่ทุกคนเราไปเจอรูปภาพมาใช่ไหมนี่ไงรูปภาพนี้ทุกคนเห็นไหมที่เราหยิบมาเราต้องเอารูปภาพให้คนนี้หรือเปล่าอะแล้วเราก็ได้กุญแจสีน้ำเงินมานะคะเฮ้ยเราเจอกุญแจสีน้ำเงินแล้วแล้วก็จำได้ว่าประตูสีน้ำเงินนะคะอยู่แถวๆนี้ <laughs> มาแล้วตัวเท้าเหม็นทำไงอะเฮ้ยมันตามมา มันตามมาทางตันด้วยเดี๋ยวต้องเข้าไปในประตูนี้ก่อนตอนนี้นะพี่นิวคิดว่ามันน่าจะไปแล้วแหละไปเดี๋ยวนะยังไม่ไปอีกเหรอมันเฝ้าเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god ทำไมไอ้เจ้าเท้าเหม็นมันฉลาดเหลือเกินไปทุกคนเราไปกันนะฮะไปแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นเลยแล้วคราวนี้เราก็ต้องกลับไปที่ประตูสีน้ำเงินนะคะประตูสีน้ำเงินประตูสีน้ำเงินอยู่ไหนเจอแล้วโอเค เข้าไปเลยค่ะแล้วคราวนี้เราเข้ามาพอเข้ามาเจอสวิตช์เลยจัดไป เรียบร้อยสวิตช์ที่2ของเรานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เหลือ3สวิตช์แล้วเราก็จะสามารถออกไปจากที่นี่ได้อยู่คนเดียวอยู่ลำพังเอาเจออะไรอ่ะเจอไม้ทุกคนเจอไม้กระดานนะคะนี่เจอไม้แสดงว่าไม้นี้มันต้องมีประโยชน์กับเราแน่ๆรู้สึกว่าได้ยินเสียงไอ้เท้าเน่าอีกแล้วนะคะมันตามมาหรือเปล่านั่นไงมันตามมาจริงด้วยโอ้โหอ้าวเดินมาเจอประตูสีเขียวก็ยังไม่มีกุญแจสีเขียวเลยตอนนี้เดี๋ยวนะเหมือนกับว่าเราเดินมาเจออะไรบางอย่างนะทุกคนนะมันเขียนว่า30วินาทีหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยว โอ้โหเต็ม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 เลยโอ้โหจะบอกว่าพอเราตุยอะของหายหมดเลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเดินมาเจอกุญแจสีเทาเจอแล้วนะทุกคนนะแล้วดูเหมือนกับว่าพี่นิวอะผ่านประตูสีเทามานะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าประตูสีเทาอยู่ตรงไหนแล้วอะเก็บไม้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราตุยไงพอเราตุยปุ๊บไอเทมที่เราเก็บได้อะมันจะหายตามเฮ้ยเจอกุญแจสีม่วงเดี๋ยวนะเก็บก่อนเจอกุญแจสีม่วงแล้วเราก็มาเจอประตูสีม่วงโอเคเยี่ยมเลยไปเข้าไปเลยนะคะอะไรอะแล้วก็คราวนี้ก็ไต่บันไดขึ้นไปเอ้ยเรามาเจอกับใครก็บ่ฮู้มันบอกว่าให้เราคุยกับคนนี้นะไปจ้ะเฮ้ยไม้กระดานของคุณอ๋อมันบอกว่าให้เราเอาไม้กระดานมาด้วยได้เลยจ้ะเราเอามาอยู่แล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่มันลาวาชัดๆอะไปจ้ะคือตอนนี้เรามีไม้กระดาน ถ้าเกิดเรามีไม้กระดานเนี่ยมันจะขึ้นไม้กระดานให้อัตโนมัติเลยนะคะไปทุกคนนะด้านล่างนี้เป็นลาวานะจัดการฟู แล้วสวิตช์ที่3ก็ถูกเปิดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลือแค่2สวิตช์เท่านั้นนะคะทุกคนเราก็จะหนีจากไอตัวเท้าเหม็นได้แล้วมาอีกแล้วไอตัวเท้าเหม็นโอ้โห มาไม่พักเลยคราวนี้ทำยังไงล่ะเนี่ยต้องเดินกลับไปที่ประตูสีม่วงอีก เดี๋ยวนะขอเข้าไปพักก่อนนะอ่ะมันไปหรือยังก็ไม่รู้ว่าออกไปดูกันดีกว่าไหมไปโอเคออกมาแล้วนะถ้ามันมาอีกก็ต้องย้อนกลับไปซ่อนทางเดิมภาวนาว่าให้ไอตัวเท้าเหม็นมันไปแล้วนะมาแล้วทุกคนประตูสีเทาเจอแล้วอ่ะไปนะคะตอนนี้เจอประตูสีเทาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะพอเข้ามานี่คือเป็นเขาวงกตไปอีกไปทางไหนดีล่ะอ้าวซ้ายขวาซ้ายไปทางซ้ายแล้วกันนะโอ้โหเดี๋ยวนะพอเข้ามาก็เป็นเขาวงกตอีกแล้วเนี่ยแสดงว่าสวิตช์เนี่ยมันต้องซ่อนอยู่ในเขาวงกตนี้แน่ๆก็มาเอาใจช่วยแล้วกันนะคะตอนนี้คือต้องเอาใจช่วยตัวเองแล้วแหละว่าจะเดินไปเจอสวิตช์หรือไม่เดินมาตรงนี้ก็ตันอีกโอ้ my god รู้สึกว่าเริ่มจะยากแล้วนะคะเนี่ย ด้านนอกก็เป็นเขาวงกตด้านในก็ยังจะเป็นเขาวงกตอีกเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคน เรียบร้อยสวิตช์ที่4ถูกเปิดแล้วแต่ว่าตอนนี้งานยากก็คือจะกลับไปทางเก่ายังไง <laughs> ทางออกอยู่ไหน <laughs> เอ้ยเจอแล้วโอเคเจอแล้วนะคะวู้กว่าจะออกมาได้เอาล่ะตอนนี้เหลือสวิตช์อันสุดท้ายแล้วซึ่งเราก็ต้องไปหากันว่าสวิตช์อันสุดท้ายอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคนดูเหมือนกับว่านี่คือสวิตช์หรือเปล่าอะแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปในนี้ได้เอ๊ะแล้วก็มีลูกกุญแจสีเขียวอยู่ด้านในเดี๋ยวนะเอ้ยมันมีสายอะไรก็ไม่รู้แล้วตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นกล่องไฟฟ้านะคะเดี๋ยวนะเราต้องทำการเดินตามสายไปหรือเปล่ามันจะพาเราไปเจอกับอะไรเอาเดี๋ยวนะอันนี้มันตันอะไปไงอะอ๋อแล้วเราก็เดินมาเจอตรงนี้แล้วมันให้เรากดนะคะมีเวลาประมาณเท่าไหร่อะ30 วิเหรออ๋อเหมือนกับว่าเราต้องรีบกลับไปตรงประตูนั้นแน่เลยอะที่มันถูกปิดไว้ต้องรีบวิ่งกลับไปตรงนั้นน่ะเอ้ยไม่ใช่มาผิดทางมาผิดทางถูกปิดหรือยังอะถูกปิดหรือยังเอาจะบอกว่ามาไม่ทันนะทุกคนโอ้ยมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วไอตัวเท้าเหม็น <laughs> เอามาทุกคนเอาใหม่นะคะ มันให้เวลาเรา30 วิโอ้โหแล้วคันนี้ไอตัวเท้าเหม็น ยังไงเรายังไงยังไงโอ้โหจะหลบไหนได้แป๊บหนึ่งเอาหลบตรงนี้ก่อนละกันขอให้มันไปนะไปไกลๆเลยแล้วดูเหมือนกับว่าเราต้องไปกดสวิตช์ใหม่ในเนี่ยโอเคสวิตช์หมดเวลาไปกดใหม่กดใหม่30 วิจะทันหรือเปล่าเนี่ยเราต้องกลับไปที่ประตูนั้นนะคะภาวนาว่ามันมาอีกแล้วโอ้โห แล้วเดี๋ยวประตูนั้นอยู่ตรงไหนอีกโอ้โหทุกคนงานเข้าแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคทันอยู่ทันอยู่วู้ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เจอกุญแจสีเขียวนะคะหยิบกุญแจสีเขียวมา โอเคเรียบร้อยนะทุกคนนะแล้วดูเหมือนกับว่าเราอะต้องไปหาประตูสีเขียวอีกประตูสีเขียวอยู่ไหนอีกเนี่ยโอ้ my god ทุกคนอะไรมันจะยากขนาดนี้หาประตูสีเขียวแปะเฮ้ยเจอแล้วเจอเฉยเอาไปประตูสีเขียวโอเคสวิตช์สุดท้ายแล้วยูฮูไปกดเลยเย้ ประตูถูกเปิดแล้วแล้วคราวนี้เรานะคะต้องวิ่งกลับไปตรงโซนปลอดภัยเพราะว่าประตูทางออกอยู่ตรงโซนปลอดภัยนะทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอโซนปลอดภัยแล้วโอเคแล้วคราวนี้ประตูมันถูกเปิดออกแล้วเห็นไหมทุกคนยูฮู เย่เข้าไปกันโยโฮ อะไรอะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เฮ้ยอะไรอะทุกคนเด็กเซียสเหรอเขาบอกว่าหมอตำแยอะอย่างกะ คุณทำขั้นตอนที่1เสร็จหรือยังขั้นตอนที่1อีหยังแล้วเราก็บอกว่าใช่คุณคิดว่ายังไงประมาณว่ามันถามแล้วว่าคิดว่าในแมปนี้ง่ายหรือยากตอบว่ายากแล้วกันนะฮะแล้วเด็กเซียก็บอกว่าให้เราเดินเข้าไปในแสงเหรอลาก่อนเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในแสงนี้แล้วกันนะทุกคนไป ฟืบ เฮ้ยอะไรอะ เป็นฉากนะทุกคนเป็นฉาก อู้จะยังคงอยู่อันอย่างกะไอตัวเท้าเหม็นน่ะเหรอโอเคสรุปว่าไอตัวเท้าเหม็นยังคงอยู่ใช่ไหมเอาล่ะทุกคนจะบอกว่าในแมปนี้เป็นแมปที่หนีเอาชีวิตรอดจากตัวเท้าเหม็นนะคะมันเป็นตัวที่ดูน่ากลัวเอาดีนะสนุกมากเลยกับแมปนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะก็ลองเข้ามาเล่นกันไม่แน่ว่าอาจจะมีภาค2ก็ได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บ ถ้าเกิดเราตอบว่าง่ายล่ะอะตอบว่าง่ายนะคะ แล้วเราก็ลองเดินเข้าไปในแสงรอบหนึ่งไปจ้ะ จะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะ หรือเปล่า มาดูกันนะคะ ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละ จะยังคงอยู่ โอเคจ้า ประมาณว่าไอตัวเท้าเหม็นเนี่ย มันก็จะยังคงอยู่ที่นี่แหละ
You better be careful. I got an angel and devil. He stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a